เจ้ามาจังโมงจ้ะ
นี่
ฉันมาวางสี่เกือบ4 โมง
สวัสดีจ้า
สบายดีอีกรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
ตลาดถามว่าตลาดวันค้านได้มือได้มือแจ็คแล้ววันค้านค่ะว่ามือนี้วันพุธข่อยว่าบ่แล้วให้เข้าไปตลาดเซล
สวัสดีจ้าพี่น้อง เที่ยวให้อันอาร์ตี้กับตุ้ยตุ้ยเที่ยว
ตลาดบันดง
ข่อยเห็น
มาเอาของฝากนี่จ้า มาเอาเสือไปให้
ข่อยเห็นลูก
นี่นะคะ
สบายดีพี่น้อง
เอื้อยได้อยู่
อันนี้ก็ของพี่ปีใหม่จ้าส่งมามันมา
ชื่อจั่งใดนะ เออ
ละพร
พร้อมๆกันจ้าพี่น้อง
เราไป ตลาดดงอยู่
เราก็จะมาแกะเลยค่ะว่ามีของอะไรบ้าง
ส่วนลูกชายสุพลบ่ได้มาพี่น้องเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็เลยยัน
เนี่ยมันติด
นะก็เลยบ่ได้ให้มาจ้ะ
ฉันมันมี ของกันนะ
โควิดเป็นโควิด
ฉันมีบ้านกันผีปอบนะ
เดี๋ยวนี้ที่ วัดนั้นบ้านนั้นเสียอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
เนี่ย
เอามาน่ะดีแล้วลูกข่อยยังน้อยอยู่
ทั้งหมดมีกี่ตัว มีหนึ่งสองสาม
ของบ่าวน้ำบ่าวเอื้อ
สี่ห้า หกบอกหา
ห้า
อ่ะ
หาในไม่ไผ่เด็กหน่อยซอง
สามหมอจอง
สอง
แล้วก็เอื้ออะไร เล่าว่าของอันอีแม่ตัวหนึ่งคือสีนกเสือสี
เอาสีใดให้อีแม่
สีชมพูบอก
บ่อีแม่ยังมักสีเหลือง
ค่ะ
เอาสีนี้บ่ให้แม่
อ้าวอันนี้ของลูกๆนะคะแล้วก็ของเบาเอื้อเบาน้ำ
จ้า
เจ้าสีเอาตัวไหนก็ได้ สีส้มอีกแล้วเหรอ
เจ้าว่าสีใด
แล้วแต่
สีส้มเนาะ
บอกแล้วค่ะว่าให้แม่น่ะละ
สีชมพู
บอสซีอันนี้
เหรอ
สวย
บ่จักแล้วแต่
แล้วแต่
เอาเลือกให้เจ้าสิเลือกให้อันนั้นจ้ะแล้วก็เมื่อฝากมาให้เบาน้ำเบาเอื้อ
จ้า
ต่อ
เออ
นะคะ
เลือกเอาสีใด
ขอบคุณหลายๆเด้อ
คนพี่ปีใหม่
ปีใหม่
ขอบคุณละลายพี่ปีใหม่
ด้วยจ้
ขอบคุณ
เอ้ยลูกๆบ่ได้มาเอาเด้อพี่ขอโทษขออภัยจ้า
า
เลือกให้
ก็เลยเพิ่นแซว
วัดเป็น
ผัวเจ้า
มาให้
ไข่
นั่นไม่เสี่ยว
ข้อยบ่จักกลัวข้อยใส่สีใด
กระโทษทามมันตีอาซีเปอร์
นั่นแหละสีนั่นแหละสวย สีดำนี่
อาซีเปอร์
เอ้า ของบักบินหรือของไผ
อีบินบ่
ใช่นะเด้มันใส่แอลเบิร์ดเนาะ
มาใส่แอบไว้
แอลเบิร์ด อันนี้นะว่าน้ำจ่อง
สีชมพูบ่เฮ้ยจะอยากจะมา ใส่แข่งกับบ่น้ำ
น้ำ
อันนี้ของ
ของเจ้าสีชมพูเด้อแข่งกันกับอาร์ตี้
อันนี้ของฉันนี่เพิ่น
แต่เอาสีมันอย่างนั้นมันบ่ต้องโซ่ดอก
สีนี่งามได้เนาะ
เจ้าคือจะเอาสีม่วงใส่มา
สีส้มงามได้
บ่โทรโลดโทรโลดโทรโลด
สีส้มงามได้
มันมีสีอันนี้สีดำใช่ไหม
มักบินมันจะประมาณสีนี้บ่
มักบินมันเอาสีนี่แหละ
ดำหรือเทาเนี่ย
เอื้อนะเอาสีสว่างให้โลด
นะเฮ้ยสีชมพูเนี่ยเป็นจะได้เฮ้ย
อันนี้นะให้เอื้อสีนี่นะ มันอำทำ หรือว่าเอาสีส้มบ่
อนุญาตแกะเบิ่งเด้อจ้า
แกะเลยจ้า
มักบินน่ะสีนี่แหละคือกับมันแล้วมักบินน่ะ
โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นอ่อนข้างล่างมันก็แข็งดีเรา โอ้กับบริใหญ่เลยนะเฮ้ย
โอเค
มันใช้ได้มักหินน่ะพอดี
พอดี พอดี
ขามันใส่ม่วนได้มันเนาะ
หัดพุ่งมันอยู่ ผ่าใส่ม้วนม้วน
บอกเลยหัดพุง นี่ให้คุณแม่ ท่านคุณแม่ใส่ไม่ใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่อยู่บอก
คุณลูกใส่เลย
คุณลูกจะเป็นคนใส่
เซ็ตโจ
นะคะ
ไม่ติดเหรอ
เรียกตัวห้าต่อ
เขาอยู่ในห้าง
มันนี่กับพี่น้องเอ้ยมาเอาโคงเอาเครื่องแล้วกันแม่
สรุปได้จักร้อยข่าวนะ
ปีนี้ได้210
210สีบางเช้านี่เท่าไหร่
กว่านั่นแหละ210ป่ายนี่แหละ
เมื่อเช้านี่เราเช้า
เออได้เราซาว ได้เราซาวป่าย
ตัวนี้ห้องน้ำหมอบ่ต้องให้เบิ้งตัวนี้ ซ้อมบังแห้งอยู่นะ บังแห้งอยู่นะ เปิดกล้องดูมันเบิ่งดูเชื่อนี่เมียตัวเลย เพราะว่าทำไมดู
ส่งโฆษณาพี่น้องจะไปหาปิงปงปิงป่า
มันโทรไม่ได้
เออ
อันนี้คือเบาเอื้อเบาน้ำเพิ่นยากเด้อพี่จ๋า
เออทำไปแล้ว
เพิ่นอันพากันก่อยปูนพลุงปุงพิงอยู่
เออเก็บเงิน
เออ
ก็เลยว่าให้อาร์ตี้กับตุยตุยมาเอาแล้วชวนเด็กๆกับเป็นวัดเป็นไอ
ส่วนลูกชายกับเป็นวัดเป็นอายยามันตีมูแล้วก็เลิกก็หายมาพี่น้อง
อันนี้เบาเอื้อกับเบาน้ำมาสีม่วงกับสีชมพูมันจะได้หวาน
จ้า
จ้า
แหวว
มันจะได้ตีกัน
สีชมพูนะของเบาน้ำมาไปแข่งกันกับอาร์ตี้
เออ
จ้าใส่แข่งกันเลยคุณน้ำเออนะ
จ้า ฝากเอามาให้ท่านด้วยนะคะจากนั้นก็
จ้า
จ้า
ขอบคุณพี่ปีใหม่หลายๆนะจ้า
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
อันส่งของมาให้ตั้ง3เถื่อ
เนาะ
อืม
นะจ๊ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
จ้า
พี่ปีใหม่ส่วนกบนะ ยังบ่ทันได้ว่าเฮาสิได้บ่ <laughs> ยังบ่ทันได้ไปคุดตอนนี้ล่ะยังบ่ได้ไปคุด
ได้
ได้
เออ
ค่ะ
จ้ามาโมโหสิได้หน่อยได้หลายจ้า
อันได้นั่น
เออ
ได้นะ1,000% จ้า
หักได้อยู่ดอกจ้า
หากมื้อนี้นะเขาหาน่ะจะคืออาวุธนี่ในหม่องเขาหานะในหันนะ
อืม
ปีแล้ว
น้ำมือเฮ้ยน้ำมือ
ไปเดี๋ยวเรากลับไปปิ้ง
ไป หาปีปูปีป่าพี่น้องจ้า
ป่ากินข้าวกันอีกสักกันจังมื้อนะ
จ้าจ้า
จ้านะคะ
จ๊ะ
จ้า แล้วเคยอาบน้ำแล้วเมื่อเช้านี้นั่น
โอ้
เพิ่นปิ้งป่าพี่น้องจ้ามาแต่ของพอลล่าเนาะแต่ว่าบ่ได้อยู่กินแต่สุเพิ่นซะพี่น้องจ้ามื้อนี้นะยุ่งอลีจ้าเออมื้อนี้ยุ่งอลีพี่น้องเอ้ยเราก็
ว้าวแล้วอาบน้ำมื้อเช้า
แล้ว
สิได้พักกันเมื่อแต่ว่าเพิ่นเอาหีไว้3โตผู้พี่น้อง
อยากเข้าตู้ได้เท่าไหร่
เฮ้ย
อาบน้ำนะคะ
ข้าวได้เบิด
แขกส้นตลอด
ปั้นบางนึงนี่นะได้120ป่าย
นะคะนี่โกนโมงเกี่ยวว่าหน้าจารกับ
แพ็กก็รวมกันก็สิได้ 200ป่ายนั่นแล้ว
โอ้บ้านหัวม่วงลูกนี่นะฮอดบ้านหัวม่วง
แพ็คขายออกเบิดแล้ว
บ้านหอยม่วงเลยบ้านพนักงานแต่บ่ได้จักคน
โอ้ยเรียกเขาแล้วนำก็ได้
อันนี้เพิ่นสิเมื่อให้เบาเอื้อ
เงินเฮือนละ1,000ก็บ่ได้
ของเบาเอื้อนะคะเออก็สิพากันเมื่อแล้วก็สิไปแวะให้เบาเอื้อนะ
คนว่ากันว่ากับบ่ได้ดอกเฮ้ยก็ได้เงินยาวก็ได้
นะคะ โอ
สวัสดี้จ้า
ทางไหนกับไพ่จ้า เอาของมาส่งจ้า Delivery จ้าสวัสดีจ้า
โอ้สมาสีหวานแต่บัดนี้เฮ้ย
สวัสดีจ้าเอ้า
จ้า อ้าว
กะว่านแต่ว่าคนในคนหวาน
เออ
น้ำอาชีบวงเด้อเดี๋ยวชีบัวคืออีอาด
นั่นน้ำพาวาจากอาศีสปู
โยคือฉันเละแห้งเละแห้งก็ใช่ให้กันใช้ชิ้น
อู้ <laughs> เออสุเพิ่นอ้อมมันนี่เนาะ คุณปลูกอะไรคุณน้ำ
หัวปี
เอา
สบาย
สวัสดีจ้าอู้พักพอดีพอเด็ดเลยนะดิเฮ้ย <laughs>
ทำไมเจ๊ข้างสูงแท้
เพิ่นกำลังปลูกผักพี่น้อง
ไม่สูงหรอก ของฉันสูงกว่านี้อีก
สูงอีหลีเด้อเนาะเฮ้ย
ของเธอมันคนละโมด
อืม เบิ่งซะสิ
ไม่สูงนะ
ได้จากซอกของข้าวเธอน่ะ
สูง 200กว่าปัดบางเรื่องเนี่ยได้120ไปอันนี้
แต่ลองนะไม่เฮ้ยในข่าวลายนี่
อุ๊ยบักกล้วย <laughs> มากล้วย สุกพอดีเลย บุญปากวัฒนาส่งเนาะเพิ่นเจ้าของเฮือนเขาจะเอามาเทพื้นพี่น้อง
คืออยู่ไหมไก คืออยู่บ่
คืออยู่ได้เฮ้ย นี่เพิ่นกำลังอันนั้นปลูกผัก
โอ้ยแรกอะไรครับ เพิ่งจะต้นมันหัก มันไก่จะห่อแล้ว
ไปนะแม่ปลูกให้ได้จากต้น
บ่เขายังมันบ่ห่อ ถ้ามันสิปลูกก็ได้
เฮ้ย
น้ำก็มันบ่ห่อเลยจะให้ก็เด้อ
หายนะ
นั่น อะไรเหยียบทิ่มเลยเด้อกันนั่นน่ะนะ
ปีแล้วเนี่ยมีแต่ค่อยกู้นะ
มันห่อบ่ห่อมันขึ้นอยู่ที่ผู้คั่วกับผู้ให้ปูนให้ปุย
ปีแล้วเนี่ยมีแต่ค่อยกู้
เออ
เขาบอกปลูกใกล้ดอกค่อยจะมาปลูกอยู่ที่
ปลูกก็นั่งงามๆ
เขาบอกปลูกใกล้จะดอกจะมา
<laughs> ถ้าปลูกผัก
ตรงเลย
หัวใหญ่ๆเด้อหัวนี้บ่ได้ขายเด้อข้อยกินเองเด้อ
ปลูกกินเองโลด
ถ้าเสียมันท่านบุญบ้านเราอาจ
โอ้
เขาเคยเอากอนหมู่
หัวนี้ข้อยปลูกกินเองเด้อจ้า
ให้มันทันเดือนสองมันสิทันเฮ้ย
จ้า นะคะ
ข่อยสู้อย่างนี้ร้อยน้ำหนักข่อยขึ้น6โล4โล
อันนี้มันก็เดือน
ได้66เองนะแต่กี้ได้64 62
เจ็ดตัวบงในเบื่อมักเล่นคนนั้นเรือสองเบี้ย
เอาไปใส่
เอาไปปลูกแล้วมันตาย
เอา
น้ำท่วม
น้ำคอนี่ก็ประคอบจากสองกกเคย
ห่อมีหยัง
นี่เด้
มาขอน้อยตายแท้
ไว้
ของ่ายขอได้
กะคอเราว่าหมูบ่มีปลูก
ก่อน ก้อนที่เอาก็ต้องรีวิวให้หมูซะก่อน
อย่าขายจะอย่าขายพี่น้องเอ้ยนะคะ
เออ
กบละ1 บาทเหรอ
ก็กะจิโหดร้ายกับ
นี่นะคะสวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วค่ะสวัสดีอีกรอบนะพี่น้องเด้อนะคะ ของน้องโนนี่เพิ่นมักสีดำนะคะ อันนี้ของบลี สีส้มสีแบบใจหายในน้อยหนึ่งจะได้ก็ขอบใจละลายเด้อพี่ปีใหม่เด้อเนาะที่ เอ็นดูน้องๆลูกๆของอาร์ตี้พี่น้องจะได้กับฝากติดตามทีมงานของเราเนี่ยพี่น้องเนาะไปพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าพรุ่งนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า